อาศัยปัจจุบันที่มีสติสัมปชัญญะอยู่เนืองๆ มาพิจารณาร่างกาย มาพิจารณาสังขาร มาพิจารณาถึงความเป็นเราบนสัมมาทิฏฐิ พิจารณาถึงสังขารร่างกายจิตใจไม่เที่ยง พิจารณาหรือการโยนิโสเหมือนกัน คืออันเดียวกัน มันทวนเข้าหาตัวเองอยู่เนืองๆ เกิดจากสเปิร์มของพ่อไข่ของแม่ อาศัยแม่ สูดลมหายใจเข้าไป เป็นธาตุอากาศ เป็นธาตุลม อาศัยความร้อนในร่างกายเคี่ยวก่ำ อาศัยดินน้ำลมไฟในการเคี่ยวก่ำกันจนเป็นหยดเลือด และมีวิญญาณธาตุ วิญญาณธาตุตัวนี้ยังมีอวิชชาอยู่ มาผสมกัน รวมกับธาตุอากาศเป็นหกธาตุ ดินน้ำลมไฟอากาศ วิญญาณธาตุ ตรงนี้ จิตมันมีอวิชชาตั้งแต่เดิมแท้ เดิมแท้หมายถึงไม่ใช่ตั้งแต่ดั้งเดิม ถ้าดั้งเดิมมันไม่มีอวิชชา แต่ที่มันได้การเกิดมาเนี่ย เพราะว่ามันมีอวิชชา จิตมันยังมีอวิชชาอยู่ มันเกิดจากการรวมตัวของของธรรมธาตุทั้งหก จึงค่อยมีขันธ์ห้า คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ สายปฏิจจสมุปบาท สายใหญ่ที่พระเจ้าตรัส เพราะอวิชชาจึงมีปัจจัยจึงมีสังขาร เพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ สังขารนี้สังขารกรรม คือจิตอวิชชานั้น วิญญาณก็เป็นวิญญาณกรรมจิตอวิชชา เพราะวิญญาณมันเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป ทำไมมีนามขึ้นก่อนรูป เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าเป็นตัวตนจิต ติดจิตมาแล้ว มันเลยมีนามก่อน และถึงมีรูป รูปก็คือร่างกาย มาจากไหนล่ะ อายตนะทั้งหกมาจากไหน ดิน น้ำ ลม ไฟ อากาศ และธาตุรู้ที่รวมตัวกัน ที่เรียกว่าขันธ์ห้า ไม่ใช่เรานะ สังขารแปลว่าการปรุงแต่งหรือการรวมตัวกันชั่วคราว แต่มันไม่ใช่เรา อายตนะทั้งหก ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ก็เกิดจากดินน้ำลมไฟ หรือการรวมตัวกันของธรรมธาตุ อายตนะภายนอก รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส โผฏฐัพพะ เกิดจากไหน เกิดจากดินน้ำลมไฟเหมือนกัน เกิดจากธรรมธาตุที่รวมกันเหมือนกัน แต่เพราะความเห็นผิด ความเข้าใจผิด หรือความไม่รู้ มาหมายยึดมั่นถือมั่นรูปและนามเนี้ยว่าเป็นตัวตน ว่าเป็นตัวเรา ว่าเป็นของเรา จึงต้องเวียนว่ายตายเกิด ไม่รู้จักจบจากสิ้น เพราะเราไม่หมั่นทบทวนชีวิตของตนเอง ว่าจริงๆความเป็นเราที่มีอยู่ตอนนี้มันมีจริงไหม ทำไมพระพุทธเจ้าถึงว่าเป็นสังขารปรุงแต่ง มันเป็นมายา มันไม่ใช่ตัวตน ต่อให้เรามีสติสัมปชัญญะมุ่งหน้าเอาตัวเราไปปฏิบัติ ทุกภพทุกชาติ เขาก็ไม่สามารถที่จะพ้นทุกข์ได้หรอก เขาผู้นั้นจะจมอยู่ในความทุกข์ อย่างมากเขาจะได้แค่ความสงบ แต่ความสงบนั้นน่ะจะมีผู้รักษาความสงบ ไม่ให้ส่งจิตออกนอก ไม่ให้ใจไม่สงบ ผู้ที่พยายามจะรักษาใจให้สงบนั่นแหละ เป็นต้นเหตุแห่งทุกข์เสียเอง พวกเราจงทบทวนหนทางที่พวกเราเดิน ถ้าเดินผิดก็ทิ้งซะ แล้วหันมาเดินกับอริยมรรค ถ้ายังฝืนเดินตามทิฏฐิมานะอัตตาของตัวเอง ไม่มีใครช่วยเราได้แน่นอน เพราะตัวเราเองมีความยึดมั่นถือมั่นหรือมีกิเลสตัณหาอันเหนียวแน่น ขาดปัญญา ปัญญาคืออะไร คือการเห็นแจ้งตามความเป็นจริงว่าสังขารร่างกายจิตใจนี้มิใช่ตัวมิใช่ตน ปัญญาไม่ใช่ความรู้ว่าเรายังไม่รู้อะไร เรายังไม่เข้าใจอะไร ปัญญาไม่ใช่ว่าเรายังปล่อยวางไม่ได้ ปัญญาไม่ใช่ว่าเรายังยึดถือหรือไม่ยึดถือ แต่ปัญญาคือการเห็นแจ้งสัจธรรมตามความเป็นจริง ของสังขารร่างกายจิตใจนี้ว่าไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ใช่เราผู้ใดใช้สติสมาธิปัญญาเจริญอริยมรรคมีองค์แปดด้วยปัญญาวิมุตติ รู้แจ้งเห็นแจ้งตามความเป็นจริง ผู้นั้นจะพ้นทุกข์ได้ในขณะปัจจุบัน